ค่ะคราวนี้เรามาที่ พระ พระอุโบสถมากราบนะคะมากราบนมัสการหลวงพ่อสุโขทัยนะคะซึ่งมีอายุประมาณแปดร้อยปีแปดร้อยกว่าปีด้วยนะคะไม่ใช่แค่แปดร้อยปีแปดร้อยกว่าปีนะคะ นี่ หลวงพ่อสุโขทัยอยู่ด้านในนะคะเดี๋ยวป้าพรพาคุณผู้ชมเข้าไป กราบขอพรหลวงพ่อสุโขทัยกันจะปีใหม่แล้วนะคะคุณผู้ชมมาทำบุญ จะได้เป็นศิริมงคลแก่ ตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวนะคะคุณผู้ชม
ที่ต่างๆมาแล้วนะตอนนี้เรา
อ่านี่คือบริเวณ
ที่
ด้านในของหลวงพ่อสุโขทัยนะคะคุณผู้ชมคะ
ก็มาด้วย
นี่
อมรินทร์ทีวีมาแล้วนะครับนะวันนี้ก็ มาให้ความ
นี่
สะดวกกับตัวเรานะครับหรือว่าที่เราได้มาปิดทองแล้วเป็นสักขีพยานนะครับเราได้เดินทางอยู่ใน
องค์นี้เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะคะ
ตอนนี้อยู่ในวิหารของวัดคลองชะโดจ้ะ นะถึงแล้วจ้ะนะตอนนี้ หลวงพ่อสุโขทัยนั้นท่านนอนอยู่ นะเห็นนั่นสาธุชนคนใจบุญนั้น หลั่งไหล มากันอย่างกับสายน้ำไม่ขาดเลยจ้ะ นะวันนี้ ถึงลานบุญอันที่ยิ่งใหญ่ นะลานบุญอันที่เรานั้น ได้ยากนะในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ วัดหลายที่ก็งดนะครับงดงาน นะครับก็มีวัดคลองชะโดนี่นะครับนะ จัดงานก็มี องค์ พระวัดสาธารณสุขนะครับก็มาถวาย เพื่อโควิด สิบเก้านะครับโดยเฉพาะแม่ค้า ที่มาขายในงานวัดทุกคนนะครับนะ
บูชาธูปเทียนแล้วนะคะต้อง จุดธูปด้านนอกนะคะ เอาไม่ให้จุดธูปด้านในนะคะคุณผู้ชมด้านในเข้าไปเสี่ยงเซียมซีได้อย่างเดียวนะคะ ด้านนอกก็จะ จุดธูปแล้วก็ วางดอกไม้ไว้ข้างนอกด้านนอกนี้นะคะ
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวรับพรจากหลวงพ่อนะ จากแล้วแต่ศรัทธา มาภายในวิหาร
ค่ะอันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะเป็นอีกซอยหนึ่ง
นะ เอาปิดทองเสร็จแล้วจะทำบุญถวายสังฆทานเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุ นะทำบุญลงศพหรือว่าจะทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิดของเรา แต่คนเรานั้นเกิดมาจะต้องมีพระประจำวันเกิดคอยคุ้มครอง นะตอนนี้บางที กำลังวันมันเริ่มหดถอย เราก็มาเติม นะมาเพิ่มมาเติมกำลังวัน
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ป้าพรพามาชม มีเยอะแยะมากมายเลยดูดิ ของกินนี่ขอบอกว่าอย่างเยอะมากเลย <laughs> มากเติมกอไก่เลย ไปหลายๆตัวเลยอะค่ะคุณผู้ชม ก็ สารพัดเลย เดินเนี่ยแบบว่าไม่รู้จะซื้ออะไรกินแล้วอะคุณผู้ชมคะ อืม นี่ อะไรดีที่เราจะ ที่เราจะกินได้ อ้าวเยอะแยะเยอะแยะ ด้านนี้ก็จะเป็น วันนี้มีพรเทพพรทวีนะคะ ใครที่เป็นแม่ยกพรเทพพรทวีนะคะวันที่สาม เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะป้าพรมาพามาเที่ยวงานประจำปีวัดคลองชะโดนะคะนมัสการไหว้พระปิดทองประจำปีเนี่ย
หนึ่งร้อยรับ ท้าวเวสสุวรรณเลยครับเนื้อผง
วันนี้วันที่สามเป็นพรเทพพรทวีนะคะคุณผู้ชมพรเทพพรทวีแล้วก็ส่วนพรุ่งนี้นะคะวันที่สี่เป็นสมปองสิทธิ์ ศิษย์อะไรนะ
สาธุสาธุสา
ศิษย์คุณปอวันที่ห้าเป็นนพรัตน์
ธุ
นพรัตน์ไม้หอมนะคะ
นะครับท่านใดยังไม่ได้ปิดทองเชิญเลยนะครับเชิญที่วิหาร
วันที่หกนะคะ มีออสโฟเอสนะคะส่วนกลางวันนั้น
หลวงพ่อสุโขทัย
จะเป็น
ครับช่วงนี้พบกับอาจารย์
เอ่อเทศมหาชาติเลยนะคะ
กัลยาณมิตรสิทธิ์บุญเรือน
อ่าวันสุดท้ายนะคะวันสุดท้ายใครจะมารำวงนะคะมีออสโฟเอสนะคะคุณผู้ชมออสโฟเอสคุณผู้ชมมารำวงกันได้นะคะคุณผู้ชมอ่าโอเคมีเวลานะคะคุณผู้ชมใครที่อยากจะมานะคะ
หัวหน้าทีมงาน เชิญตรงนี้ เชิญตรงนี้ได้เลย
เชิญมาได้เลยนะคะ ยังมีเวลาอีกหลายวันอยู่นะคะโอเคคุณผู้ชมคะวันนี้ ป้าพรก็พามาเที่ยวพอ หอมปากหอมคอนะคะ ถ้าท่านใดชมแล้วอยากจะมาบ้างมาได้เลย นะคะวัดคลองชะโดของเรานี่เองนะคะ อ่าโอเคค่ะ เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปนี้ต้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ภาษาบาลีโดยย่อพอสังเกตนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต